ทั้งหมดตรง เรียนรองผู้บัญชาการโรงเรียนเสนารักษ์แพทย์ทหารบกกับผมพันเอกไพรัช มีลาภผู้อำนวยการกองการศึกษาโรงเรียนเสนารักษ์แพทย์ทหารบกในนามตัวแทนของข้าราชการ ลูกจ้างพนักงานราชการโรงเรียนเสนารักษ์แพทย์ทหารบกขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดจนเดชะพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงโปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ท่านรองผู้บัญชาการโรงเรียนเสนารักษ์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้รับพระราชทานยศ เป็นพลตรีในปีนี้และมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับ
มาเนี่ย อันนี้มาทางนี้ แม่แม่ มันน้อยใจ ผมขอขอบคุณพวกเราชาวโรงเรียนเสนารักษ์ทุกคนนะครับอวยพรให้ผมทุกปีนะครับ ยศสูงขึ้นนะเป็นสำเร็จเขาสักทีนะ ก็ในโอกาสปีใหม่นี่ก็ ผมก็ขออวยพรให้พวกเราทุกคนนะครับ ได้มีความสุข ทั่วหน้ากันนะครับไม่ว่า เหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ตามในส่วนตัวของเราแล้วเราก็มีความสุขของเรา นะ และในโอกาสนี้ก็ผมก็ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือเดชะบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ได้โปรด ปักรักษาคุ้มครอง พวกเราทุกคนและครอบครัวให้มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปครับ
ทั้งหมดตรง
นี่เข้าได้แปลก